ลุยไม่มีวันหยุดช่วยเหลือผู้ถูกกักตัวพบคลัสเตอร์ใหม่พลเอกสมชายร่วมกับศูนย์อภิบาลด้วยพืชสมุนไพรแห่งริเวอร์แควมอบถุงยังชีพยาฟ้าทลายโจรยาบำรุงปอดแก่เทศบาลตำบลหนองบัวรวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าทุ่งนาพร้อมคลัสเตอร์ใหม่ในมูลนิธิธรรมานุรักษ์และผู้นำท้องถิ่นเป็นตัวแทนรับมอบต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไปที่เทศบาลตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีพลเอกสมชายวิษณุวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรและเป็นสสกาญจนบุรีร่วมกับศูนย์อภิบาลด้วยพืชสมุนไพรแห่งริเวอร์แควตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมอบถุงยังชีพประกอบด้วยข้าวสารน้ำมันพืชน้ำปลาปลากระป๋องน้ำตาลทรายอาหารปรุงสำเร็จรูปไข่ไก่และยาฟ้าทะลายโจรยาบำรุงปอดโดยมีนายสัญญาชัยเจริญนายกเทศบาลตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและสมาชิกสภาเทศบาลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามและหมู่ที่แปดซึ่งเป็นตัวแทนชาวบ้านเพื่อนำถุงยังชีพและยารักษาโรคเบื้องต้นไปมอบส่งต่อให้กับลูกบ้านที่ถูกกักตัวจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หรือผู้เสี่ยงสูงพลเอกสมชายวิษณุวงศ์กล่าวว่าตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโคโรนามีการแพร่กระจายแต่เชื้อไวรัสนี้ไม่รุนแรงติดง่ายหายง่ายตนก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาก่อนก็ได้ใช้ยาฟ้าทลายโจรทราบได้ผลอยากจะแนะนำอย่างง่ายๆสำหรับผู้ที่ถูกกักตัวและมีความเสี่ยงสูงยาฟ้าทลายโจรเป็นทางการรักษาอีกทางเลือกเราไม่อยากพูดเรื่องแจกของอย่างเดียวต้องหาวิธีบำบัดทุกข์ให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่ศูนย์สุขภาพที่ห้ามีแพทย์ศิริราชอยู่ประจำสามารถไปพบได้ตลอดเวลาหากไปแจ้งได้ที่เลขาตนเองตนเองขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านฝากดูแลป้องกันตัวเองให้พ้นจากโควิด สิบเก้า ต่อจากนั้นพลเอกสมชายวิษณุวงศ์ได้เดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าทุ่งนานำถุงยังชีพมอบให้ผู้นำชุมชนทั้งเก้าหมู่เพื่อนำไปส่งมอบให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งผู้ที่ได้รับเชื้อและผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโดยมีนางสาวอธิการสังทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าทุ่งนาตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านร่วมรับถุงยังชีพในครั้งนี้พร้อมร่วมประชุมวางแผนการช่วยเหลือทางมูลนิธิธรรมานุรักษ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลช่องสะเดามีแม่ชีเป็นผู้ดูแลเด็กเกือบหนึ่งร้อยชีวิตและในสถานที่แห่งนี้ได้เกิดคลัสเตอร์ใหม่มีเด็กที่ดูแลอยู่ติดเชื้อโควิดเบื้องต้นประมาณสี่สิบรายโดยทางพลเอกสมชายได้ฝากให้ทางผู้นำท้องถิ่นและแพทย์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเฝ้าดูแลใกล้ชิดก่อนมอบถุงยังชีพไข่เป็ดยาฟ้าทลายโจรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดเข้าไปดูแลทันทีในเบื้องต้น นายวสันต์สุนจีรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดาได้เปิดเผยว่าในช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กลับมารุนแรงมาก ซึ่งมีติดเป็นกลุ่มใหญ่ๆกับเด็กกำพร้าของมูลนิธิธรรมานุรักษ์ โดยมีแม่ชีคอยดูแลเด็กกำพร้าอยู่กว่า หนึ่งร้อย คน ส่วนเด็กที่ติดเนื่องจากได้เดินทางเข้าไปสอบในพื้นที่ในเมือง แล้วกลับเข้ามาพร้อมกับนำเชื้อโควิด สิบเก้า มาด้วย แต่ก็โชคดีที่ว่าเด็กเหล่านี้รับวัคซีนไปแล้ว สำหรับวัคซีนในพื้นที่ฉีดกันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้ทำการกักพื้นที่ห้ามออกนอกพื้นที่เพื่อควบคุมไม่ให้โรคขยายตัวออกไปยังพื้นที่อื่นๆ พร้อมนำถุงยังชีพส่งให้ในเบื้องต้น ส่วนประชาชนไม่ค่อยมีผลกระทบ เพราะทุกคนรับการฉีดวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแต่ละชุมชนก็ออกประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนเฝ้าดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการไปสัมผัสกับบุคคลใดต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หากติดขึ้นมาแล้วมันมีผลกระทบกับครอบครัว รวมถึงการประกอบอาชีพอีกด้วย หากติดเชื้อแล้วหรือเสี่ยงก็จะต้องถูกกักตัวตามระเบียบของชุมชนเราทันที ส่วนตำบลช่องสะเดาเราเข้มงวดเรื่องนี้อย่างมาก มีการตั้งจุดตรวจทุกคืนหากมีบุคคลนอกพื้นที่ผ่านมาจะต้องถูกตรวจอย่างเข้มงวด ก่อนเข้าไปในชุมชนบ้านช่องสะเดา ปัญหาการติดเชื้อของชาวบ้านจึงไม่ค่อยมีปัญหา จะมีกลุ่มเด็กกำพร้าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ในมูลนิธิธรรมานุรักษ์ของแม่ชี เราต้องเฝ้าดูแลเป็นพิเศษ สำหรับสสในพื้นที่เฝ้าติดตามดูแลประชาชนในพื้นที่ใกล้ชิดโดยเฉพาะพลเอกสมชายวิษณุวงศ์ได้ดูแลทุกสุขของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน ทุกตำบลทุกแห่งท่านจะเดินทางลงไปเยี่ยมเยือนตลอดเวลา หากพบว่าพื้นที่ใดได้รับผลกระทบ ท่านจะดูแลเบื้องต้น โดยเฉพาะเรื่องปากท้อง รวมถึงเรื่องกิจกรรมอื่นๆที่จะต้องดูแลกันต่อไป
ที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่ก็ตรงนี้ก็ ส่วน เด็กกำพร้าหรือธรรมานุรักษ์ที่แม่ชีดูแลอยู่นะครับก็ ติดเข้าไป ทั้งหมดเด็กเก้าสิบกว่าคนนี้ติดเข้าไปตกสี่สิบคนแล้วครับเพราะสาเหตุในการติดเพราะว่าการอยู่ร่วมกันนะครับก็เพราะว่า เด็กบางคนต้องเข้าไปสอบในเมืองบ้างอะไรบ้างก็ดูแลกันมาอย่างดีแต่ก็ติดจนได้แต่ตอนนี้เราก็ได้ดูแลแล้วก็ได้กัก บริเวณแล้วก็เตรียมพวก ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้ โรคขยายต่อครับ
แล้วแล้วนอกจากในในกลุ่มของแม่ชีเนี่ยมันยังมีชาวบ้านมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับชาวบ้านก็มีติดบ้างแต่ติดแบบห่างๆครับเพราะว่าเรา ดูแลเฝ้าระวังกันส่วนใหญ่จะติดก็ติดมาจาก พื้นที่ภายนอกครับก็เลย ผลกระทบจากชาวบ้านมีน้อยหน่อยครับแต่ตรงนี้เราต้องดูแลตรงจุดที่เราว่าเนี่ยอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ
แล้วตรงนี้เขาฉีดวัคซีนฉีดอะไรมั่งอย่างครับ
ครับในด้านวัคซีนตอนนี้เท่าเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในในตำบลช่องสะเดาเนี่ยนะครับเพราะว่าไหนจะต้องครับการเฝ้าระวังดูแลนี้ตอนนี้ แรกๆเลยก็ผู้นำชุมชนและอสมหรือ เจ้าหน้าที่รพสตนี่ก็ได้ประชาสัมพันธ์กันครับก็ให้พี่น้องประชาชนด้วย ดูแลเฝ้าระวังตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะ ลงไปสัมผัสหรือไปใกล้ชิดกับ บุคคล ต่างๆต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่า ถ้ามันติดขึ้นมาแล้วมันจะมีผลกระทบต่อตัวและครอบครัวและด้านการทำมาหากินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าติดแล้วหรือเสี่ยงก็ต้องกักตัวไปตามระเบียบของ ชุมชนของเราเลยนะครับ
อืมอืมแต่ทราบว่าทางสสได้เข้ามาดูแลช่วยเหลือตรงนี้ฮะ
ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่สสในพื้นที่อย่างเช่นพลเอกสมชายวิษณุวงศ์เนี่ย ท่านได้ ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนมาทุกตำบลทุกที่นะครับเพราะว่าถ้ามีผลกระทบในด้านต่างๆท่านจะลงมาดูแลเบื้องต้นก็จะดูแลเรื่องปากเรื่องท้องแล้วก็เรื่องกิจกรรมอื่นๆที่ที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ